คุณผู้ชมครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ 2B2F นะครับ สั่งพัดลม 16 นิ้วมาจาก Shopee จ้า โดยที่พัดลมตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะปรับความเร็วได้ 3 ระดับนะครับ ที่สำคัญคือราคาถูกมากเลย ราคารวมค่าส่งแล้วเนี่ยยังไม่ถึง 350 บาทเลยจ้า คลิปนี้นะฮะ 2B2F เลย สั่งด้วยงบของตัวเองเลยนะครับ เอามาเปิด เอามาแกะ แล้วก็จะรีวิวให้กับ FC ได้ดูกันว่าพัดลมรุ่นนี้ของร้านที่เราสั่งมานี้เป็นอย่างไร มีข้อดีข้อเสียอย่างไรกันบ้างนะครับ ถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วเป็นประโยชน์ถูกใจยังไง กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ว่าแล้วไปดูกันเลยจ้า เอาละฮะ แกะกล่องมานะฮะ ก็จะพบกับส่วนประกอบที่มีนะฮะ อยู่ในกล่องเท่านี้เองนะครับ ก็คือแกนนะครับ แล้วก็ส่วนประกอบในส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้องนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่ามีอะไรกันอีกนะฮะ มาดูส่วนคู่มือนะฮะ ก็เป็นกระดาษแผ่นเดียวเท่านั้นนะฮะ แล้วบอกวิธีการติดตั้งนะครับ ในส่วนของการใช้งานง่ายๆนะครับ นี่คือทั้งหมดเลยนะที่เกิดขึ้นกับกล่องใบนี้ฮะ มาครับคุณผู้ชมในกล่องนะครับ เดี๋ยวเราจะประกอบมีฐานนะครับ ที่เป็นส่วนของฐานอยู่ตรงนี้นะฮะ แล้วก็มีแกนเนาะ แล้วก็มีใบพัดกับมอเตอร์ แล้วก็มีส่วนของตะแกรงฮะ มีเท่านี้เองฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าประกอบยังไง เบื้องต้นฮะ เอาแกนตรงนี้นะฮะประกอบฐานนะครับ แล้วก็อย่าลืมเอาตรงส่วนฐานนะครับ หมุนประกอบด้านล่างให้ แน่นนะฮะ ต้องบอกว่าตรงนี้ค่อนข้างต้องแน่นเลยทีเดียวนะครับ ไม่งั้นมันจะค่อนข้างกองแกงนะ ต่อมาตรงแกนนะครับ อัตโนมือนะฮะ ปรับแบบนี้นะครับ แนะนำเลยคุณผู้ชมว่าอย่าให้แกนตรงนี้มันสูงไปมากนักนะครับ เพราะว่ามันจะค่อนข้างกองแกง เอาสักประมาณคืบหนึ่งกำลังดีฮะ ต่อมาตัวมอเตอร์สำคัญมากนะครับ เห็นว่าตัวล็อกเห็นไหมเป็นแค่ตัวน็อตเท่านั้นนะครับ ตามราคานะคุณผู้ชม หลักการก็แค่เสียบตรงนี้ลงไปนะฮะ แล้วก็หมุนแกนเท่านั้นเองนะครับ มาดูกัน เอาละครับ ตรวจสอบความแข็งแรงนิดหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เอาตัวปิดด้านหน้านะครับของใบพัดออกรวมถึงแกนข้างหลังด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้เอาตะแกรงหลังนะครับ เสียบเข้าไปตามร่องนี้นะฮะ แล้วก็ขันในส่วนของพลาสติกนะครับที่เป็นแกนให้แน่นนะครับ ระวังเกลียวหวานด้วยนะ หลังจากนั้นนะฮะก็เอาใบพัดนะฮะที่มีนะครับ เอาตรงร่องข้างหลังเนี่ยใส่ให้ตรงด้วยนะ เพื่อที่จะให้มันหมุนได้ ถ้าไม่ตรงมันหมุนไม่ได้เลยนะครับ ใส่เข้าไปปุ๊บนะครับ หมุนประกบในส่วนของพลาสติกข้างหน้านะครับ อันนี้ต้องหมุนให้แน่นนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวใบพัดจะหลุดออกมาได้นะครับ ประกบฝาหน้าอันนี้โลโก้ไม่ตรงกับตามในรูปนะ แต่ไม่เป็นไร เสร็จแล้วฮะ มาตรวจสอบความแข็งแรงนิดหนึ่ง บอกเลยว่าถ้าแกนของนี้มันสูงนะฮะ มันจะค่อนข้างกองแกงนะ ถ้าใครมาซื้อมาก็อย่าให้มันสูงมากนักนะครับ เอาละครับ เรามาเริ่มทดสอบเสียบปลั๊กกันดูนะฮะว่าเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันเลยนะ ว่าเปิดยังไงนะฮะ ได้อยู่ไหม พอได้นะ แรงดีนะ แรงนะ ใช้ได้นะ
แรงอยู่
ไม่เหม็นไหม้นะ
โอ้
เป็นไงลองดูสิครับว่าผมเป่าผมนะเอาเบอร์หนึ่งครับเบอร์หนึ่ง
อันนี้
อันล่างเบอร์หนึ่งระวังหัวเข้าไปลูก พอได้ไหม
ก็ได้
เบอร์สอง เหม็นกลิ่นไหม้ไหมไม่เหม็น
ใช่
เบอร์สาม โอเคไหม
โอเค
อ๋อก็แรงอยู่นะ โอเค ละครับคุณผู้ชมเราสรุปว่าเราใช้มาประมาณ3ชั่วโมงแล้วนะฮะการสวิงแล้วก็เสียงที่มีจากพัดลมเนี่ยเบอร์1เบอร์2เบอร์3ถือว่าเงียบมากๆเลยถือว่าราคาเนี่ย340-350 บาทเนี่ย เราบอกว่าคุ้มนะครับแต่ว่าคุณภาพของตัว วัสดุก็ตามราคานะครับเดี๋ยวหวังว่าเราจะใช้ไปสักเรื่อยๆแล้วก็จะมาสรุปกันอีกทีว่าเป็นยังไง แล้วก็ถ้าหากคลิปนี้นะครับเป็นประโยชน์นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเราในการทำคลิปต่อๆไปนะครับและอย่างที่บอกนะครับเราไม่ใช่คนขายนะครับเรารีวิวให้กับทุกท่านได้ดูเป็นข้อมูลเพื่อที่จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับหวังว่าจะชอบคลิปนี้กันยังไงไว้พบกันในคลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีนะครับ